มันไม่มีข้าวให้ซื้ออ่ะ
ไม่ต้องใช้กินแป๊บเดียว
อันนี้เป็นแบบกลาง
ทัวร์จีนมาครับทัวร์จีน
แบบนี้ไม่เป็นไร
มาเลยมาเลยมาเลยเรียงแถวนะหนึ่งสองสาม
พี่มีถือป้ายดิ
สี่ห้า
เหมือนเมื่อวาน
หกเจ็ดแปด
อีเป็ด
แปดคน
ไอ้นี่ใครเนี่ย
เปิดไฟกดยังไง
ไปเลยไปเลยนำเลยนำเลย
ขอขอดูไฟฉายหน่อยดิไฟฉายเราส่องกลับหลังอะเพื่อนขอดูไฟฉายหน่อยดิเพื่อน
เดี๋ยวท่าก่อน
ไม่เป็นไรเดินเดินตามนีออนอยู่
พี่หมีสงสารน้องหน่อย น้องเล่นในโทรศัพท์กลุ่มยาก
มีถือป้ายอะไรวะนั่น
เนี่ยดูดูท่าเดินน้องดิ ไปขึ้นไปเลย ตามพี่หมีไปนู่น
เวลาเราส่งกำลังพัฒนาถนนใหม่ อุ้ยแล้วหน้าคนเยอะจังวะ
แขนเป็นไรอะแม่
อย่าไปตามมาทิตนะ มาทิตชอบทิ้งเพื่อน
สับเลยผมสับเลย
เฮ้ยเพื่อนอย่าดันดิเดี๋ยวก็ตายห่าหรอก
บอดี้
เรียบร้อย
มีแต่ควายเท่านั้นที่ตก
อ่า
โอ้ยเหี้ยไอ้กูตก
อ้าวตกกันหมด
ไป
ตกกันละนาวเลยนะ
ปลาตก
อยากเห็นคนพูดตกเลย
ตกไปแล้ว
สอง
รอดูคนพูด
แหลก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 
คนพูดตก
แหลกแหลก
ไหนไหนโดดสำนักอ่ะเออ
มันโดดไปได้เลยนี่หว่ามันโดดไกลอยู่เพราะคุณทำนี่
เฮ้ย
เฮ้ย
นี่กูเจอโอ้ยเฮียนี่กูเจอในโซแลนด์ไม่พอนี่กูต้องมาเจอในนี้อีกเหรอเนี่ย
โอ้ตกอีกแล้ว
ดีแล้วดีแล้วที่ผมไม่ stream อ่ะ ไม่งั้นเราบิน
เอ๊ะไอไอคูลี่ขาดซ้อมว่ะ
ชินชินใกล้ตายยังอะ
เลือดเลือดเต็มอยู่
โอ้ยเพื่อนเพื่อนดันเราทำไมอ่ะเพื่อนเพื่อนดันเราดิเพื่อน
มันมันไต่เชือกไม่ได้นี่หว่าทางมันก็ต้องกระโดด
เอาแล้ว
ต้องกระโดดข้ามมาเลย
ไปเลยกระโดดเลยกระโดดไปข้างหน้า เออมาอีก กระโดดมาทางนี้
มึงดูไว้นะเล่นในมือถืออ่ะใครจะไปโหลดเล่นน่ะดูไอเรียกเป็นตัวอย่าง
โหลดเล่นบล็อกฟุตอยู่
เอาเหรอ
เออมันมันมันไม่มันเล่นได้
ดูดูน้องเตี้ยข้างหลังกันนะ ควรจะผ่านตาแรกไอ้เหี้ยเกือบพลาด
อย่าอย่าไป body block สิ
อย่าดิเพื่อน เพื่อนจะตายห่าอยู่แล้วเพื่อนเลือดไม่มีแล้ว
เอาอีกรอบจะได้เก่ง
ไม่เอาแล้วเพื่อนพอเหอะขอร้องแต่ตายห่า
ๆศูนย์เก้าเร็วเดี๋ยวเพิ่งขึ้น stream
เฮ้ย ผมรอผมแป๊บนึงดิ เอาไป ผมตามหลังไป
แอบ stream แน่นอนครับ
เลือดไหม
งั้นผมจะเปลี่ยนคำพูดละคุณแม็กเชิญข้างหน้าเลยครับ เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเดินนำหน้าคุณตามผมมานะคุณแม็ก
อันนี้เค
ดูท่าเดินผมก่อน
ด้วย
พูดพอใจ
จากแซนฮอกปะไอ้สนุกอ่ะ
เฮ้ยผมรับมือหมดแล้วครับผมจะมีโหมดเล่นกับเพื่อนกับโหมดสตรีมเมอร์
อันนี้อันนี้มันยังดีนะเว้ยปยอนที่แบบว่าเราเห็นชื่อเพื่อนไกลๆอย่างนั้นนะไอ้แบบผีนั่นแหละโอ้โหมองก็เห็นอะไรสักอย่าง
อันนี้ง่ายอยู่แล้วแค่แค่แต่
อันนี้แหละ
เอาทำเอากูถือป้ายกูถือไต่ไม่ขึ้นเหรอวะ
มือไม่ว่างเหรอ
เอ้ยใครใครเปิดเสียงบ้างอะมันแบบนี้ไม่มีดนตรีเลยเหรอ
ไม่มีมีแต่เสียงนกมีแต่นกจิ๊บจิ๊บอยู่เนี่ย
ไม่ได้ยิน
เฮ้ย
อ๋อเพื่อ
ตกว่ะ
โอ้ยทางบันไดนี่ก็ยากแล้วเนี่ย
มันก็ได้เรื่องอยู่นี่
ปยอนปยอนอย่าอย่าดันตู้ดิปยอน
ติดเลยใช่ไหม
ก่อนเลยก่อนเลย
โอ้ยสั่งตก
นี่มันก่อนเลย
โอ้ย
เอ้าไอ้ยังมันยากจริงนะเว้ยไอ้ตรงข้อหักข้างบนอ่ะ
อันนี้เหรอจิ๊กซอว์โหดเนี่ย
เออจิ๊กซอว์คูณสิบหกไอ้สัตว์เทวันเดอร์
เพื่อนไปเลยเลยดิเพื่อน
ไม่จัดต้องสั้น
หรือว่าขามันสั้นวะ
โอ้เตี้ยพอๆกันเราเนี่ย
บันไดไม่ต้องใช้แล้วแอเรียลเดินเขามาเลย
โดดขึ้นก่อนจ้า
ครบไหมเนี่ย
มันเป็นได้ไงวะ
ดีจ้าดีจ้า
กูล้างท้าย
เอ้ยเนี่ยยังอยู่ครับ
ที่พักอันนี้คือ checkpoint
checkpoint
โอ้เสีย เหลือเจอกันจันและแอลเอา
เอายังไม่มาอีกเหรอ checkpoint กันแล้วนะ
ยังยัง
เขา checkpoint เขา checkpoint กันหมดแล้วเนี่ยเราทำอะไรกันอยู่เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะไม่ไม่ไปจ่อตูดคุณละเดี๋ยวมันจะตกคู่อีกเว้นสักหน่อยไอ้ยี่กูที่หนึ่งกันนะเว้ยตอนแรกอ่ะเพิ่มเกมลุกอ่ะโอ๊ยทำไมมันอยู่นี่อีกแล้ว
พี่ลงไปฉี่เหรอ
ทำอะไรกันนั่น
เออไม่ขึ้นมาหาเพื่อนสักทีอ่ะ
โอ้
ยคนนำเราไปก่อน
เขาตกไปอีกแล้ว
ยืนยืนในสำนักนานเกินขาแข็งไม่ยอมกระโดด
เดี๋ยวรอดูแอลก่อน มาเลยจ้ามาเลย ค่อยๆนะโดดกลางๆอ่ะโดดกลางๆ
นี่หลอดเหลืองแล้วอ่ะ
ปล่อยกูตายซะตรงนี้อ่ะเอ้า
ยังขึ้นมาไม่ได้หรอสองคนละ
ปล่อยกูตายตรงนี้ซะ
แล้วรอขึ้นได้แล้วอ่ะรอเพื่อนอยู่
มาแอลมาฉันรอเธออยู่
ไม่ใช่อย่าดันเพื่อนอย่าดันตูดกู
อะไรตีตีตีใหม่เข้ามาแล้วอ่ะ เราก็จะติดตรงนี้อยู่
ไอเรียกไปไหนแล้ววะ
มาเร็วมาเร็วนิดนึงนิดนึง
อันนี้
ตกไปแล้ว
ใช่นิดนึงอันนิดนึงอ่ะอันนิดนึงนิดนึงไม่ได้
ตกลงไปแล้ว
ค่อยๆดึงโอเค
ไปแล้ว
มันคงไม่ตกกันแล้วนะ
หาพี่หมีมา
ค่อยๆมาเธอ เออมันรอดแล้วแหละ
คุณไปก่อน
โอ้ระวังเกินทำไมกลัวจัด
มา
กูมาแล้วเพื่อนเราก่อน
ไม่จะบอกว่าอันด้านหน้าก็ยังยากอีกอยู่
เนี่ยแอเรียลนำหน้าฉันอยู่เนี่ย
อันนี้คือนานเลยนะถ้าตกไปเนี่ย
Checkpoint checkpoint
ไม่แต่มันมี checkpoint
เดินไม่ไปวะ
เช็คยังไงอะยืนเฉยๆเหรอ
ยืนเฉยๆใช่
โอ้ยอะไรอะ
โดดมาเลยพี่หนึ่งสองสามโดดมา
ไต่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 ขอบอ่ะ
ไม่ได้นึกมือถือบังคับมันชอบ
อย่าไปตรงกลางนะกันตรงกลางมันจะ
ใครไปสั่นบันได
เปิดใจโรดเปิดใจโรดิ
ค่อยๆมาพี่ค่อยๆมา
เออไม่ตกไม่ตกไปเลย
ไกลแล้วไกลแล้ว
เออ
เล่นเล่นในมือถือไอเอา
ในคอม
เอาแล้วทำไมมันกระตึกกระตึกกระตึกกันนะ
พันโลก
แปลว่าอะไรเนี่ย
รอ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 ผู้สาวคนนี้ก่อนแล้วดูดิความปลอดภัยสูงสุดอะ
ออกให้โดนนะพี่ปัง
แต่
อันนี้กระโดดยาวๆเลยเหรอ
ใช่ใช่กระโดดให้โดนสะพานนะมันจะได้เกาะ
ได้ได้ครับไอ้บันไดเกาะ
เออ
สวยโอ้โหใครตก
ไปจ้า
รู
มาแล้วแล้วมาแล้ว
โดดเกาะอันนี้ต้องโดดเกาะ
ไปจ้าแอล
ไปครับเดินต่อได้
เดี๋ยวเขาหลบให้ละโอเคโอ้ขามันสั้นสุดแล้วตัวนี้นี่
อะไรวะเนี่ย
อย่าบูบี้ตัวละครดิ
นี่มันโครงการพี่ตูนนี่หว่าไอเรียวอะก้าวทีละก้าว
เตี้ยสุดก็คือตัวยอกับตัวชลินนั่นแหละ
มาได้แล้วกันนะ
โอ้
ไปครับ ผู้น
นะครับ ขาดใครหรือเปล่าเนี่ย
กว่า
ก่อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไกด์ซันจีถอยมาก่อนอีอ่ะขอลืมไปหมด stream กลับมาก่อนครับคุณแม็ก
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
เฮ้ยอาควาเราสูงกว่าเราอีกวัชชันนินสูงกว่า
ใช่เหรอ เธอเท่าฉันนี่เอาดูดูดิเท่ากัน
เอ็นเตี้ยสุดเลย
ลองดูอะลองเดิน
เนี่ย
อีกแล้ว
เท่ากัน
ำคืออากิระมันสูงเพราะว่าชุดมันสูงเว้ยเดียอน
เอาเหรอ
เออ
อ่ะไม่เคยเห็นแล้วใส่ส้นใส่ส้นตึกอ่ะ โอ้โหไอ้เหี้ยต้องเก็บป้ายก่อนใส่
ป้ายอะไรอ่ะพี่เป็นถือหลาแล้ว
ป้าย ไกด์นำทัวร์
ไปไปส่งไป
ไปครับมาแล้ว
เดินเลยครับ ใกล้ตามไปนะครับขาสั้น
อันนี้บล็อกตูดให้หน่อย
คุณนี่เลยเว้ย
ปิดตูดปิดตูด
จะไหน
ไม่ได้ได้ save จุดสองแล้ว
เออ
จริง
แอลซื้อชุดมาลืมซื้อกางเกงมา มาแต่กระโปรง
เฮ้ยบ้าซื้ออยู่ดูเกงในดีสีด
กระโปรงกระโปรงเปิดหลังกับปิดหน้า
เอ้ยอันนี้นั่งได้เหรอ
ำ
อะไร
อายงเทพต้า
อ๋อ พักเอาแรงเหรอวะ
มันมีหลอด
มันมีแรงเออมันมีแต่หลอดเลือดไม่ใช่เหรอ
โอ้
อ๋อเอาติดเอากูติดบั๊กแบบ
ตรงนี้มันจะลำบากเนี่ย
โอ้ยสบายเพื่อน
ชิวชิวชิว
ต้องกระโดดไปสีขาว
ไอเลี้ยว
โอ้ยเฮ้ยไม่ชอบวันนี้เลย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยรอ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 ดูตัวนี้ก่อนเอาไปจ้าแอลไปเลย
แต่ว่าซ้าย
โอ้โหไป
กระโหลก
ไอเลี้ยวไปก่อนเลย
ไปเลยจ้า
เฮ้ยโดนหลอกมาทางนี้เลย
เอ้า ตกกันเหรอ
เฮ้ย
ส่องไปอยู่ส่องไปอยู่
โอ้โห
ไอ้ตีที่มันนำเรามาหรือเปล่าวะอ๋อไฮไฮอะไรวะ
ไม่เพื่อน
เราขึ้นขึ้น
อย่ากดดันแอลมันนะแอลจะตกใจ
เมมโยเมมโย
คือแบบว่าพูดระวังอ่ะ
มาอย่างนั้นเลยอ่ะ
ที่ระดึบอ่ะ
ไปทางเปล่าวะ
อยู่ไปอยู่ไป
ไปเลยครับเจี๊ยบ
เฮ้ยมาได้ทั้งซ้ายทั้งขวานะมันมันได้มันขึ้นได้ทั้งสองทาง
ขวาเหมือนกูเดินกูโดดไปติดอะไรก็ไม่รู้อะ
ล่วงมาเดียวอ่ะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยคนนี้ดันเพื่อนจัดการดิ
เออเออพักใครมากูเดินไม่สัตว์
เดินเว้ย
เออเอากูต้องเดินเองนะสัตว์โอ้ตกตก
ไปขวาไปขวา
เดี๋ยวนะ
ขวาละ
เป็นไปได้อย่างไร
แล้วแล้วไม่ไม่โดดลงบันไดกันนะ
ขึ้นบันได
เออไปขวาไปขวา
อ้าว
ขึ้นตรงไหนอะ
ไม่ใช่มันไปได้สองทางเหรออ๋อทางมันตาย
มัสลินบันไดมัสลิน
ผ่านป่ามา
ขึ้นตรงไหนอะ
กลับหลังค่ะ
โอ้โห
เดินกลับครับต้องเดินกลับหลังไม่ขึ้นบันไดด้านหลัง
โอเคมาทางแอเรียลนั่นแหละเดินหาเดินตรง
อึ๊บ
เดินตรงเดินตรง
เออ
ขาสั้นก็ทำใจหน่อยนะ
หลงป่านิดหน่อย
โอ้
อ่ะจ้าไปก่อนดิ
อะไรเนาะ
เขาเหยียบเขาเหยียบหัวหน่อยเขาเหยียบหัวหน่อย
เฮ้ยคนนี้รีบคนนี้รีบเอ็กเปิดเอ็กเปิด
เหยียบหัวเพื่อนเหยียบหัว
ไอ้นี่ไอ้นี่ยอดเขาร้อยครั้งละเฮ้ยมันเสี่ยงนี่หว่าเนี่ยเนี่ยผมโดดตรงนี้ไม่ขึ้น
รอซินซินก่อนซินซินทำอะไรขึ้นเจออย่างเนี้ย
เจอแล้วมั้ง
โอ้โหไอ้พิชิตยอดเขาร้อยครั้งมันมากจัด
ซินซินขึ้นผิดทางอีกลงมาก่อน
มาได้สองทางนี่ว่า
มึงดูมึงดูแอลขึ้นบันไดก่อนนะ ขึ้นผิดทาง วันนี้ท่านหนึ่งไม่ใช่เหรอมึงก็ต้องจะขึ้นได้ไง
เอาแล้วไปทางไหนเนี่ยโอ้
อ๋อทางเดียวให้ขึ้นได้
เอาทำไมกูมาขึ้นฝั่งนี้วะอันนี้ไม่เอาใช่ปะเนี่ย
ไม่ใช่แอลพาขึ้นไปทางนั้นทำไม
พี่ลงมา
เออลงมาก่อนขึ้นอีกฝั่งหนึ่ง
ไปขึ้นตรงไหน อ๋อ
ก็ไม่ขึ้นหลังบันไดอ่ะที่ขึ้นหน้าบันได
ขึ้นหลังบันไดอ่ะ
เพื่อนอย่าดันดิเพื่อน
บังคับปล่อยไปขวางทางก็ดีสักก็ยิ่งเดินจะยากอยู่ มามา ยืด
จับจับ
เอาทางนี้ทางนี้เราจะไปได้ปะเออเราก็ได้อยู่เอาเอาขาโดดถึงปะ
เฮียย่าอีเหี้ย
เอ้ย ปล่อยข้างบนก็รอหน่อยนะ สู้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  เฮ้ยขาตก
มี
โอ้
โอ้
เออฉันไม่ทิ้ง
การหมีบอกว่าไปไปอะไรนะไปภูเขาหิมะ
ไอ้เหี้ยอยากยากกว่าหิมะอีกนะเว้ยกูว่า
ไปไปไปเดินเขาอื่นไหม ไปไปเดินเขาอื่นไหม เขาเขานี้เขานี้ไม่มงคลเลย
กระโดดกระโดด
เขาอื่นเข้าไปไม่ต้อง test อะไรนะ test อุ้มก่อนเลย
เออ
เออ
อ่ะอ่ะมา
นี่วนอยู่เขาวงกตสิบนาทีแล้ว หาทางออกไม่เจอ
เอา
เฮ้ยเฮ้ยขาจะตกแล้วอะเบาๆเบา
เดินกลับมาไกลมากเลยอ่ะ
ๆเธอช้าๆนะเอ้ยขาจะตกช้าๆนะโอเค
โอ้ยบันไดมัน
โอ้
ก็บอกแล้ว
มันก็กระโดดกระโดด
ใส่ดีเอล
ไปแล้ว
ก็โอเคแหละถ้าเกิดว่านางโดดอีกสองรอบไม่ผ่านกูจะหิ้วนางไปละ
เออเผื่อไปเจออะไรใหม่ๆก่อน
เออกูว่าได้ตัวจะเสียแล้วอะ
นี่ยากอยู่
เอ๊ะจุดพักใจเขามีสัญลักษณ์ใหม่ด้วยว่ะยืนยันบัตรกันดีกว่า
มันไม่หลายด่าน
อืม
เดี๋ยวไปเจอปออยู่บางแสนทุกวัน นะจีบสาว
ก็เจอผมที่สปีดบำเพ็ญเท่านั้น
ซ้ายไปเลยซ้ายไปเลยใช่ ดึบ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 
พี่ก็เป็น มีแต่เด็กแว้นนั่นเอง
ดึบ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 
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วไปลากมาแล้ว
ดึบไม่สุดก่อนดึบไม่สุดก่อน
ซินซินอยู่ไหน
เบาๆอาจ้าค่อยๆค่อยๆดึบดึบไป เอ้ยเอ้ยเอ้ยอยาอยา
ว่าถึงเส้นชัยแล้ว
เบาๆเบาๆโอ้ ในที่สุด
ว่าถึงเส้นชัยแล้ว
เธอก็ถึงยอดภูเขา
ยอด <laughs>
ไอ้เหี้ย กูกดตัดคลิปกูไปรอบรอบหนึ่งแล้วอ่ะครึ่งชั่วโมงไอ้เหี้ย
ถึงยอดภูเขาเหรอ
ถึงแล้วโอ้กว่าจะได้ไปแล้วเว้ยปะเราเป็นไงบ้างครับผมสำหรับการเดินป่าของคณะนี้นะครับก็เป็นครั้งแรกนะครับที่เข้ามาเล่น Roblox นะก็เออสนุกดีนะครับ map เดินป่ามันเนี่ยนะดู create ดีแล้วก็ผ่อนคลายนะครับติดตรงหนึ่งเดียวคือมันยากนะครับถ้าเกิดเพื่อนได้ผ่านเนี่ยก็ต้องหามต้องเข็นกันไปแบบนี้แหละครับบอกเลยว่ากินเวลาเป็นชั่วโมงนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้มากนะครับไปเจอคลิปต่อไปนะฮะสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนสวัสดีครับผม